ดุกดุยดุกดุยนกกระปูดูดยาควันชุย แมลงสาบอยากกินขนม อมลูกอมซะจนแก้มตุย ควายตัวเมีย ออกลูกมาเป็นตัวเมีย ควายตัวเมีย ออกลูกมาเป็นตัวเมียอายุมาไม่นาน ออกลูกออกหลานมาเป็นตัวเมีย ดุกดุยนกกระปูดูดยาควันชุย แมลงสาบอยากกินขนม อมลูกอมซะจนแก้มตุย
เมื่อครั้งฉันยังมีชีวิต ฉันน่ะเป็นแว้นลูกครึ่งสกอย รุ่นใหญ่วัย40 มาวันหนึ่ง ฉันลองใหม่พุ่งชนเสาไฟ ตายหาคาที่ คอฉันเนี่ยหัก ขนฉันนี่ลุกเลย พอหลังจากที่ฉันกลายเป็นผี ไปไหนก็ไม่ถูก ทำให้ฉันระหกระเหินตามที่ต่างๆ พอไปอาศัยอยู่ตามต้นไม้ใหญ่ๆ ชาวบ้านก็มาขอหวย พอให้ไม่ถูก เขาก็โค่นต้นไม้ฉัน จนฉันกลัว ทำให้ตอนยายถามเรื่องหวย ฉันก็เลยโกหกไปว่าโดนหวยแดกเลยผูกคอตาย
สวัสดีครับ วันนี้ผมรับหน้าที่มาเล่าเรื่องราวของน้าจั๊กกะแจ๊ะครับ เป็นเรื่องราวเมื่อครั้งน้าจั๊กกะแจ๊ะประสบอุบัติเหตุจนเสียชีวิตลง พริบตานั้น น้าได้ไปอยู่ในที่แห่งหนึ่ง ที่ที่เย็นเยือก มืดมิด เงียบเชียบ จนหน้าขนลุกขนพอง แต่ทันใดนั้นเอง อยู่ดีๆความสว่างก็เข้ามาปกคลุมไปทั่วบริเวณ เผยให้เห็นภาพที่น่าสยดสยอง
หืย บรรยากาศน่ากลัวชิบหาย
น้าจั๊กกะแจ๊ะได้แต่พึมพำในใจ
นี่นะเหรอนรกที่เขาบอกกัน มันช่างน่ากลัว น่าเกรงขาม ขนลุกขนพอง สยองเหลือเกิน
ด้วยอิทธิฤทธิ์ความหื่นกระหายของน้าจั๊กกะแจ๊ะ ทำให้เจ้าหน้าที่ในนรกถึงกับโกรธควันออกหู ด้วยความกลัวน้าจึงวิ่งหนีสุดชีวิต เหล่าคนทั้งนรกวิ่งไล่ตาม
ทำไมต้องทำถึงขนาด
นี้
น้าไม่เข้าใจ
น้าจั๊กกะแจ๊ะ ได้วิ่งหนีมานานเท่าไหร่ก็ไม่รู้ จนน้ามาหยุดยืนอยู่หน้าคนกลุ่มหนึ่ง ที่กำลังเดินตรงมาหาน้า น้าตัวสั่นด้วยความกลัว คนในกลุ่มนั้นคนหนึ่ง พูดออกมาว่า
นี่เธอขอบใจเธอมากนะ ที่ทำให้นรกวุ่นวายขนาดนี้ พวกฉันเป็นสัตว์นรกที่ต้องทนทุกข์ทรมานมาตั้งนาน ในที่สุดก็ได้เวลาหนีออกไปกันแล้วเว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 วเธอคือผู้มาโปรดสัตว์นรกอย่างแท้จริง
เหล่าสัตว์นรก ต่างชูไม้ชูมือด้วยความดีใจ และได้ค่อยๆหายตัวไป ทีละตัวทีละตัว น้าจั๊กกะแจ๊ะ เหมือนได้ยินเสียงคนวิ่งตามมา น้าจึงวิ่งหนีต่อไป วิ่งต่อไป วิ่งต่อไป จนวิ่งมาชนเข้ากับชายผู้หนึ่ง เมื่อน้ามองไปที่ชายผู้นั้น น้าจั๊กกะแจ๊ะถึงกับพูดออกมาว่า
เจ๊แล้ว
ชายกล้ามใหญ่ รูปร่างหล่อเหลา หันมาเห็นน้าจั๊กกะแจ๊ะ พร้อมกับพูดว่า
ไอ้แจ๊ะ พี่มาอยู่ที่นี่ได้ยังไง อย่าบอกนะว่าสุขิต โธ่สภาพ
ไอ้น้องชาย ตายไปตั้งหลายปีแล้ว ป่านนี้แกยังไม่ไปเกิดอีก ฉันน่ะคิดถึงแกจังเลย
น้าจั๊กกะแจ๊ะ เข้าสวมกอดน้องชายที่ไม่ได้เจอกันมานาน น้องชายน้าแจ๊ะ บอกกับน้าจั๊กกะแจ๊ะให้น้ารีบกลับขึ้นไปบนโลก เพราะตอนนี้นรกปั่นป่วนมาก ไม่รู้ใครทำให้เกิดการโกลาหลขนาดนี้ได้ ต้องถือโอกาสนี้หนีออกจากนรก น้าจั๊กกะแจ๊ะ ได้ชวนน้องชายไปด้วย แต่น้องชายบอกว่า ตนนั้นตอนนี้ได้กลายเป็นเจ้าหน้าที่อยู่ในนรกแล้ว มีหน้าที่ตามจับวิญญาณมารับโทษแต่เห็นแก่ที่เป็นพี่น้องกัน น้องชายของน้าจึงได้ปล่อยน้าไป และชี้ทางขึ้นไปบนโลกมนุษย์ให้น้าด้วย น้าจึงค่อยๆเดินไปตามทางที่น้องชายบอก ในขณะที่เดินทางไปยังเส้นทางสู่โลกมนุษย์ น้าก็ได้ยินเสียงเรียก จึงหันไปดู เห็นขบวนคนใส่ชุดขาวตั้งแถวเดินขึ้นสะพาน
มามามา เดินมา ผู้ที่หมดเวรหมดกรรมจากการชดใช้ทั้งหลาย เดินมา อย่าแตกแถว
น้าได้ยินดังนั้น ก็เดินตามขบวนของผู้หมดทุกข์ไป แทนที่จะไปตามทางที่น้องชายได้บอกไว้น้าจั๊กกะแจ๊ะกำลังจะไปที่ไหน มีเหตุการณ์ใด รอน้าจั๊กกะแจ๊ะอยู่ข้างหน้า ถ้าอยากรู้โปรดติดตามตอนต่อไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้าจั๊กกะแจ๊ะด้วยนะครับ
เอายายแดนซ์หน่อย เราเบิกบานเหลือเกินเพลิดเพลินยายหลาน
ไม่มีงานและการนั่งนอนเรื่อยไป
ไม่มีเงินและทองไม่ต้องกลัวงาน
มีแต่วัวและควายยายไปรับมา
ไอ้ชิบหายเดี๋ยวตำรวจจับกู ช่วงนี้ดวงไม่ค่อยดีอยู่ ว่าจะไปสะเดาะเคราะห์ที่วัดซะหน่อย
ยายตื่นนี่มันจะเที่ยงแล้ว ยายผิดกับหลวงลุง
เอาก็กูตื่นสาย
ยายหลับนานเหมือนตายนี่มนต์พระมาเตรียมจัดงานให้ยาย
โอ้โห ดีใจนักหนาเย้ยปึงดีช่างบาปนาแช่งกูให้ตายไอ้ชิบหายอีกแล้วนะมึง ไม่ทั้งปีเลย